เป็นไงฮะ
อืมขับได้ไงเนี่ย
อ่าแก๊งนี้เขาสุดอยู่แล้ว Masterwork
เออ โอ้โห สงสารล้อมากเลยอ่ะสงสาร ยาง
Masterwork Garage Unique ก็สนใจก็เข้าไปเยี่ยมชมที่อู่เขาได้นะครับ
เออเออ ครับผมก็ลองดูครับเผื่อว่าจะเป็นแนวที่คุณชอบนะครับ
อื้อหือรับรองว่าขับยากดีฮะ
อ่า ขับยากดีอ่ะมาต่อกันเลยช่วงต่อไป
<laughs> นะครับ
How to
ในช่วง How to วันนี้พี่ฝันครับมาไขข้อสงสัยในเรื่อง EcoCAR เติม E ยี่สิบ ได้ไหมที่โรงงานเขาเคลมมา
อืม
แล้วก็เจ้ารถเก่าๆ รถปีเก่าๆเนี่ยสามารถเติมเจ้า
อืม
E ยี่สิบ ได้ไหมหรือ E แปดห้า
อื
ได้ไหม
ม จะได้ save ตังค์ในกระเป๋ามากขึ้น
ถูกต้องครับ วันนี้พี่ฝันของเรามีคำตอบให้ครับ
อืม
ในช่วง How to ครับไปเลยครับ
ครับ
พี่ฝันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับกลับมา How to ประจำสัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องของแก๊สยางแรง
อ่าครับผม
วันนี้ก็ยังคุณผู้ชมก็ยังถามกันมาในเรื่องของพลังงานทดแทน เป็นเรื่องยอดฮิตมากๆน้ำมันมันจะหมดโลกอ่ะพี่
ฮะ ไม่มีมันหมดครับ
เหรอ
เพียงแต่ว่าต้องบอกว่าน้ำมันที่มันจะหมดเนี่ยไอ้ที่มันขุดง่ายๆจะหมด
อืม
นะฮะไอ้ที่ขุดยากๆเนี่ยผมบอกเลยใช้ไปอีกห้าพันปีไม่หมดเลย
ก่อนเข้าคำถามพี่ฝัน ผมถามหน่อยเดี๋ยว แอล พี จี บ้านเราเยอะไหม
เยอะไหมเอ่อเยอะครับ
เยอะเหรอครับ
นะเยอะเยอะเอาพูดว่าเยอะทั้งน้ำมันทั้งทั้งน้ำมันทั้งแก๊สธรรมชาติทั้งอะไรในอ่าวไทยเราเยอะแยะ
มีเยอะ อ๋อก็คือเรายังมีพลังงานใช้เอาง่ายๆ แต่คุณผู้ชมถามมาครับ
ครับ
เรื่องของ E ยี่สิบ
อืม
เป็นเรื่องความ
โหเป็นเป็นคำถามสุดยอดฮิตเลยผมที่ทำรายการอยู่ทุกวันทุกวันนะฮะ
อ่า
เรื่อง E ยี่สิบเนี่ยคือต้อง recommend กันทุกวันนะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของความไม่เชื่อมั่นหรือเปล่า
อืม
เป็นเรื่องของ
มันมีอย่างนี้ ใช่ใช่ใช่
เรื่องของคุณภาพน้ำมันที่เราไม่เคยใช้หรือเปล่า
อ๋อมันไม่มันมันไม่ใช่เรื่องคุณภาพน้ำมันมันเรื่องของเขาเรียกอะไรรู้ไหมครับเรื่องของอัตราที่มันยึดติดเอาไว้ตั้งแต่ดั้งเดิม พวกช่างรุ่นเก่าๆอ่ะอย่าไปใช้อันนั้นนะอย่าไปใช้อันนี้นะไอ้นั่นอย่างงั้นไอ้นี่อย่างนี้เติมไปเป็นอย่างงั้นทั้งๆที่บริษัท
อืม
recommend ว่าใช้ได้พวกช่างพวกนี้ก็จะไม่ให้ใช้ท่าเดียว
ใช่เพราะเรื่องของเรื่องอ่ะ คุณผู้ชมที่ใช้ EcoCAR มา
อ่า
ถามมาเพราะว่าตอนซื้อรถออกมา เซลล์ก็บอก ศูนย์ก็บอก บอกว่าสเปคสามารถใช้น้ำมัน E ยี่สิบ ได้
อย่าว่าแต่ช่างข้างนอกเลยครับช่างในศูนย์นะครับ หลายๆนะครับยี่ห้อ
อืม
ยังบอกเลยครับว่าอย่าไปใช้เลย E ยี่สิบ
ไม่ควรใช้
เดี๋ยวเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นอย่างนี้ทั้งๆที่บริษัท recommend ว่าใช้ E ยี่สิบนะ
ใช่บริษัท recommend ว่าใช้ E ยี่สิบ ได้ ทีนี้คุณผู้ชมก็เลยถามว่า เอ๊ะแล้วอย่างนี้เชื่อใครดี E ยี่สิบ ใช้งานได้จริงไหมกับ EcoCAR
โอ้ใช้ได้หมดครับอย่าว่าแต่ EcoCAR เลย รถทุกอย่างนะครับถ้า recommend E ยี่สิบ สามารถใช้ได้หมดต้องบอกอย่างนี้ว่า คนเรามักจะเข้าใจผิดนะครับว่า รถแรงหรืออะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่าออกเทน
อ่า
ไอ้ค่าออกเทนมันไม่เกี่ยวกับความแรงของเครื่องยนต์เลย
มันเกี่ยวกับ
มันเกี่ยวกับคือมันเป็นค่าต่อต้านการน็อก
อ่า
ถ้าผมบอกว่า อ่าเอาพูดง่ายๆนะถ้าผมบอกว่า E สิบ เก้าสิบเอ็ด
อืม
มีออกเทนแค่เก้าสิบเอ็ด
อืม
แล้วถ้าเกิดผมบอกว่า E ยี่สิบ มีออกเทนเก้าสิบเจ็ด
อืม
ผู้คนจะบอกโอ้โหมันถ้าแรงมันต้องแรงกว่าถูกไหม
ใช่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 
มันไม่ใช่ครับมันสามารถต่อต้านการน็อกได้ดีกว่า
อ่า
แต่หน่วยต่อหน่วยพลังงานของ อี ยี่สิบ เนี่ยมันอาจจะให้พลังงานน้อยกว่า เก้าสิบเอ็ด
ก็ได้
นะฮะก็ได้ไม่ใช่ก็ได้แน่นอนเป็นงั้นจริงๆนะครับเพียงแต่ว่า
เป็นอย่างนั้นจริง
อัตราของอ่า เขาเรียกอะไรอะ ต่อลิตรอะ
ๆอ่า
เวลาจ่ายต่อลิตรอะ อี ยี่สิบ เราจ่ายน้อยกว่า
อืม
เมื่อคำนวณกันนะครับระยะทางแล้วเนี่ยนะครับ อ่า อี ยี่สิบ กินกว่าก็จริงแต่มันจ่ายน้อยกว่าพอเป็นอัตราผกผันปุ๊บนะครับ ต่อหน่วยต่อกิโลปุ๊บ อี ยี่สิบ เราจะจ่ายน้อยกว่า
จะประหยัดกว่า
อ่าจะประหยัดกว่านั่นเอง
จะประหยัดกว่าเวลาใช้งานไปนาน
นะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ อย่าบอกว่าวันนี้เลยครับเอารถของคุณป๊อปเลยดีกว่า
ๆอ่า
e-car เนี่ย
อ่า
วันนี้อยากเติม อี ยี่สิบ ถามว่าเติมได้ไหมเติมเลย
เติมได้เหรอครับ
เติมเลยครับ
ขนาดผมเป็นเครื่อง
เป็นคาบิวด้วย
คาบิลด้วยนะ
เติมเลยใช้ได้เลยรถเพื่อนผมนะครับ
อ่า
บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า ห้าสองศูนย์ ตัว อี สามสี่
อืม
นะครับ เขาขี้เกียจเลยครับมีวันหนึ่งน้ำมันไม่มีเขาเดินไปถึงน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าหมด เขาเติม อี ยี่สิบ วันนั้นเลยไม่เห็นมีปัญหาเลยเลยแล้วทุกวันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนั้นก็ยังใช้ อี ยี่สิบ อยู่
คือสัดส่วนของน้ำมันหรือส่วนผสมของน้ำมันไม่มีผลต่อระบบเครื่องยนต์เหรอ
ไม่มีผลครับเครื่องยนต์ไม่มีผลเลยครับมันมีผลต่อส่วนควบ
อืม
เช่นนะครับกรองเบนซิน
อ่าจะ
นะครับอ่าตัวเนี้ยนะครับเอา
สกปรกเร็วหน่อยอย่างนี้เหรอครับ
มันไม่ใช่สกปรกเลยลอยไอตัวกาวที่มันติดกองไว้เนี่ยมันอาจจะถูก
อ่า อ๋อเข้าใจละแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เอทานอลเนี่ยกัดจนหลุดได้
อ่า
ท่อนะครับที่เป็นท่อยางอาจจะกรอบได้เพราะมันอายุยืนอายุมานานแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดอยู่ในสภาพดีมันก็ยังใช้ได้ต่อไป
อืม อ่า อืม
แต่ถ้าเกิดจะดีก็คือแล้วก็เปลี่ยนท่อเป็นซิลิโคนสำหรับ อี ยี่สิบ หรือไปเดินไปร้านตามร้านทั่วไปวันนี้นะครับ ท่อน้ำมันทั้งหมดที่ขายอยู่ในร้านสามารถใช้กับ E
สเปครองรับ อี ยี่สิบ หมดแล้ว
อียี่สิบ หมดแล้ว
โอ้ถ้างั้นพี่ฝัน confirm
ใช้ได้เลย
ผมเดี๋ยวผมไปเติมเลยนะ
เติมเลยครับ
อียี่สิบอืม
อ่าผมพูดนะฮะอย่างอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับอย่างค่าย Honda เนี่ย
ครับ
มีหลายตัวโดยเฉพาะอย่าง พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมเติม อี ยี่สิบ ตั้งแต่วันแรกที่ผมออกมาเลยเพราะมัน recommend ว่า
อืม
อี ยี่สิบ ได้ผมใช้เลย ไม่เห็นมันเป็นเป็นอะไรเลย
อืม ก็คืออย่างนี้หมายความว่าสมมุติว่าเครื่องยนต์เก่าๆอยากเติม อี ยี่สิบ ก็ไปดูแลเรื่องท่อสายน้ำมันหน่อย
อ่า
ลองดูกองหน่อยเอาง่ายๆสมมุติว่า
อ่า
อายุการใช้งานจากคุณใช้ เจ็ดปีแปดปีมันอาจจะลดเหลือห้าปีถูกต้องไหม
อ่า
แต่คุณก็ลองคำนวณดูว่า เวลาคุณจ่ายตังค์อ่า
เอาเอาผมคิดแบบช่างไทยนะผมคิดแบบช่างไทยนะ
อ่า
ให้มันเสียก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้
อ่า
นะครับเช่น ที่ที่เปลี่ยนควรจะเปลี่ยนจริงๆอ่ะมีอยู่สามสามส่วน
สามส่วน
ก็คือปั๊ม ปั๊มอ่าปั๊มหัวฉีด
ปั๊มหัวฉีด
ปั๊มที่แช่อยู่ในถัง
อ่า
พอเปลี่ยนเป็นแบบ อียี่สิบอ่าปั๊มติ๊กแช่ถังเปลี่ยนเป็นอี
ปั๊มติ๊กอะปั๊มติ๊กแช่ถัง อ่า
ยี่สิบ
ครับ
นะครับท่อทางเดินน้ำมันที่เป็นท่ออ่อนที่เป็นท่อยางอ่ะเปลี่ยนเป็นท่อซิลิโคนที่ใช้กับ
ท่อทางเดินน้ำมันอ่า อ่า
อี ยี่สิบ
อ่า
ตัวกรองใช้กับ อี ยี่สิบ เท่านี้จบ
เติม E ยี่สิบได้เลย
เครื่องยนต์กินสบายครับ
อืมเพราะว่าเป็นเอ๊ะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องเพียวๆใหม่ๆเลย
อ่าจริงๆเนี่ยผมอยากจะแนะนำนะผมพูดตรงนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในวงการยานยนต์บ้านเราเนี่ยนะครับเอ่อถ้ารถยนต์มันเนี่ยสามารถทุกยี่ห้อเลยนะ รัฐบาลออกมาแนะนำบอกว่าให้ใช้ อี ยี่สิบ บริษัทรถยนต์ต้องใช้ อี ยี่สิบ ให้ได้ทุกยี่ห้อผมว่าเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดใช้
อืม อืม
อี แปดสิบห้า ได้เมื่อไหร่ จะยิ่งสุดยอดเพราะว่า อี แปดสิบห้า ราคามันถูกมากใช่ไหมครับยี่สิบกว่าบาทอะ
ถูกมาก
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์คือคนจนอะ
อืม
นะฮะแต่วันนี้
ไม่เสมอไปเดี๋ยวนี้
อ่าไม่รู้แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะผมบอกอ่ะคนขี่มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวนี้มอไซค์ราคาแพงกว่ารถผมอีกครับพี่ฝัน
ไม่ไม่อย่าไปพูดอย่าพูดนั่นสิอย่าไปพูดอย่าไปพูดพวกมอเตอร์ไซค์พวกบิ๊กไบค์เลยสิเอามอเตอร์ไซค์ที่วิ่งกันไอ้สกูตเตอร์ทำงานเนี่ย
นะครับ ทำงานอ่ะมอไซค์ทำงานอ่ะ
ถ้า รัฐบาลหรืออะไรเนี่ยสนับสนุนว่าให้ใช้ อี แปดสิบห้า ได้จะสุดยอด แต่วันนี้ไม่มีใครทำบริษัทเนี่ยก็ยังมอเตอร์ไซค์ไม่คิดกันนะ
แล้วทำไมรัฐบาลไม่ยกเลิก
มันยกเลิกไม่ได้ไง
น้ำมันไปอ่ะ
มันยกเลิกไม่ได้ไงฮะ
น้ำมันตัวนี้ออกไปแล้วก็เหลือบังคับให้เติมแบบนี้
อ่ามันยกเลิกไม่ได้มันเป็นค่ามันเป็นมันเป็นค่าความคิดของของนั่นนะฮะอย่างในอย่างในบราซิลนะครับผมบอกเลยว่าน้ำมันของเขามีตั้งแต่ อี สิบ อี ยี่สิบอี
อืม
ห้าสิบ อี แปดสิบ นะครับไม่ใช่
อ่า
อี แปดสิบห้า แล้วก็ อี หนึ่งร้อย เลย
รถที
Honda Civic ที่
่
บราซิล
อ่า
ใช้ อี หนึ่งร้อย ครับ
อีร้อยเลยเหรอครับ
อีหนึ่งร้อย ครับ
ได้ข่าวว่ารถทางอเมริกาใต้อาร์เจนตินาบราซิลนี่กินกินอ้อย
ใช่กินอ้อยอ้อยอ้อยทั้งนั้น
กินอ้อยกินสับปะรด
อ่า
อ๋อ
บ้านเราจะกินมันสำปะหลัง
อ๋อ โอเค
นะครับ
ก็เป็นอันว่าคุณผู้ชมใช้ EcoCAR ถามมาต่อไป E สิบคุณเติมนะครับเติมได้
แนะนำครับ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้เลยครับ
แรงด้วย
แรงด้วย ก็ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ E ยี่สิบ หายข้อสงสัยเติมครับช่วยชาติกันประหยัดกันดีกว่าสัปดาห์นี้ผมและพี่ฝันวินิจจัยชลานุเคราะห์ ขอลากันไปก่อนครับ
ครับผม
เป็นผู้หญิงก็ต้องหาวิธีดูแลตัวเองตลอด
ผมจะบอกอะไรให้นะ ผู้หญิงเราเนี่ย ถ้าจะให้ดูดี มันต้องดีมาจากข้างใน ถ้าสุขภาพภายในดีอะไรอะไรก็จะดีตามไปด้วย
ยาว่านชักมดลูกสมุนไพร เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ใช้แทนการอยู่ไฟ ขับน้ำคาวปลา ช่วยให้มดลูกเข้าอู่
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
เบรกเป็นส่วนสำคัญสำหรับรถยนต์ เราจึงต้องทดลองให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อรถของคุณ โดยผ่านการทดสอบจากสนามแข่งจริง แบรนด์คนไทยมาตรฐานระดับโลก เชื่อมั่นในคุณภาพ เบรกรันสต็อป
คุณมานพสลบเพราะรออัปโหลด พี่หมอนโกรธที่ดาวน์โหลดนาน เซลล์ส่งข้อมูลไม่ผ่าน พานเสียลูกค้า ทุกคนอ่อนล้าเวลา conference <laughs> เจ้านายเป็นไมเกรนตอนประชุม Cat Datacom รับส่งทุกข้อมูลทางธุรกิจ แรง เร็ว ไม่รั่วไหลปลอดภัย ครอบคลุมทุกความต้องการ ด้วยโครงข่ายส่วนบุคคลคุณภาพสูง ที่ทำให้คุณสำเร็จทุกเรื่องการสื่อสารข้อมูล Cat Datacom Connecting Dreams.
เป็นไงครับ ก็พี่ฝันบอกเติมได้นะ
โอเค เติมได้
ก็เติมไปเลย EcoCAR ถ้าเขาเคลมมาเป็น E ยี่สิบ แล้ว คุณเติมไปเถอะครับ
ครับ
นะฮะ ยังไงก็เติมได้
ถูกต้อง
ประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วย
ใช่
อ่ะ นะครับ วันนี้ก็ต้องจบอีกแล้วว่ะพี่จอน
อ้าว หมดเวลาอีกแล้วเหรอ?
ชั่วโมงหนึ่งแป๊บเดียวเอง
โอ้ อา ๆ ไม่เป็นไร
เรายัง
พักผ่อน พักผ่อน พักผ่อนท่านผู้ชม
พักแล้วเหรอฮะ
พักแล้ว พักแล้ว
ก็สองทุ่มแล้วครับ ก็อาบน้ำทานข้าวนอนพรุ่งนี้วันหยุดอีกหนึ่งวัน
ใช่ ครับ ถูกต้องครับ
ใช้ชีวิตให้เต็มที่ครับ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลครับ
ครับ ครับผม
เริ่มเลยครับ จากยาสมุนไพรตราหมอเสงครับ
Run Stop ครับ สำหรับดิสเบรกที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ
ครับผมผลิตภัณฑ์ไกด์ฮะ
ผลิตภัณฑ์นะครับ จากเซนครับ
แล้วก็ เค ซี Wheel and Tire ครับผู้นำล้อแม็กที่ทันสมัยครับ
ครับ ครับ รวมถึงยาง Trias ด้วย
ใช่ครับพี่จอน
อืมเจ๋งมากเลย ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ตามติดตามรายการดีๆของเรามาหนึ่งชั่วโมง
ครับ
และถ้ามีข้อสนใจข้อข้องสนข้อข้องใจหรือว่ามีคำถาม
ข้อข้องใจเออ
ข้องใจอย่าไปพูดดิเหมือนท้า
เออ
ข้อคำถามที่อยากจะถามเรามาก็ใช่
ครับ ค้างคาใจเออ
ก็ฝากคำถามเข้ามาครับใน Facebook slash O P T four T V ครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้ผมกับพี่จอนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Boy, stop over. They do it all for Sosa. You boys ain't making no noise. Y'all know I'm a grown boy. Yo, clip full of robots. Got y'all some robots. Got y'all some robots. We G B E dope boys. We got lots of dope boys.